สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่น้อย Story คลิปนี้แม่น้อยจะมาเล่าเรื่อง ม้าผู้ไม่ยอมแพ้ ในทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ มีม้าน้อยตัวหนึ่งเกิดมาท่ามกลางเสียงร้องของฝูงม้า แม่ม้าคอยเลียตัวลูกเบาๆด้วยความรัก ม้าน้อยพยายามยืนด้วยขาเล็กๆ ที่ยังสั่นเทา แต่ก็ลุกขึ้นจนได้ มันหกล้มหลายครั้ง แต่ทุกครั้งก็ลุกขึ้นใหม่ เก่งมาก เจ้าต้องจำไว้นะลูก ม้าที่ดีไม่ใช่ม้าที่วิ่งเร็ว แต่เป็นม้าที่ล้มแล้วรีบลุกขึ้นไปต่อนะ แม่ม้ากล่าวอย่างอ่อนโยน วันเวลาผ่านไป ม้าน้อยเติบโตขึ้น มันฝึกวิ่ง ฝึกกระโดด และเรียนรู้การทำงานในฟาร์ม แต่เพราะมันตัวเล็กกว่าม้าตัวอื่น หลายครั้งมันถูกเพื่อนม้าหัวเราะเยาะว่า เจ้าวิ่งไม่ทันหรอก แต่ม้าน้อยไม่ตอบกลับ มันกลับซ้อมต่อทุกวัน แม้ฝุ่นจะคลุ้ง แม้เหงื่อจะไหลจนแสบตา มันเชื่อว่าความพยายามจะพามันไปได้ไกล เจ้าของฟาร์มจัดการแข่งวิ่งระหว่างม้าในคอก เพื่อคัดเลือกตัวแทนไปแข่งในเมือง ม้าน้อยตื่นเต้นมาก มันอยากพิสูจน์ตัวเอง แต่พอแข่งจริง มันวิ่งสุดแรง แต่ก็ได้เพียงอันดับสุดท้าย เสียงหัวเราะของม้าตัวอื่นดังขึ้น ม้าน้อยกลับไปยืนเงียบใต้ต้นไม้ น้ำตาเอ่อเต็มตา แต่ในใจกลับคิดว่า ถ้าฉันยังไม่เก่ง ก็แค่ต้องฝึกอีก ไม่ใช่จะมายอมแพ้ ม้าชราตัวหนึ่งเดินเข้ามา มันเคยเป็นม้าแข่งชื่อดังในอดีต เจ้าอยากเรียนรู้ไหม มันถาม ม้าน้อยพยักหน้า จากนั้นม้าชราเริ่มสอนเทคนิคการวิ่ง การใช้แรงลม และการวางจังหวะก้าว มันยังสอนเรื่องสำคัญกว่านั้นคือ การแข่งที่แท้จริงคือการเอาชนะใจตนเอง ไม่ใช่เอาชนะผู้อื่น ฝนตกทุกวันจนพื้นเฉอะแฉะ แต่ม้าน้อยก็ยังฝึกต่อ มันลื่นล้มหลายครั้ง เจ็บหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยหยุด ม้าชราเฝ้ามองด้วยรอยยิ้ม เจ้ากำลังกลายเป็นม้าที่แท้จริงแล้ว ขณะเดียวกัน ม้าตัวอื่นเริ่มสังเกตเห็นความมุ่งมั่นของมัน บางตัวเริ่มหยุดหัวเราะ และเริ่มเคารพมันแทน1 ปีผ่านไป มีการจัดแข่งใหญ่ในเมืองอีกครั้ง ม้าน้อยซึ่งตอนนี้ไม่น้อยอีกแล้ว มันโตขึ้น และได้รับโอกาสลงแข่ง มันหายใจลึก ฟังเสียงหัวใจของตัวเองแล้วออกวิ่ง มันไม่มองใครเลย มันแค่วิ่งตามจังหวะที่ฝึกไว้ ผลก็คือมันเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่ง ท่ามกลางเสียงเชียร์ดังลั่น หลังการแข่งขัน ม้าน้อยกลับมาหาม้าชรา และคุกเข่าต่ำลง ขอบคุณครูที่ไม่เคยดูถูกผม ม้าชรายิ้มแล้วตอบ เจ้าควรขอบคุณตัวเองต่างหาก ที่เจ้าไม่เคยที่จะยอมแพ้ แววตาของม้าน้อยเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง มันรู้แล้วว่า ความสำเร็จไม่ได้มาจากโชค แต่มาจากใจที่ไม่ยอมแพ้ หลายปีผ่านไป ม้าน้อยกลายเป็นม้าผู้นำฝูง มีลูกม้าตัวใหม่เกิดขึ้น มันสอนลูกเหมือนที่แม่เคยสอนว่า อย่ากลัวล้ม เพราะทุกครั้งที่ลุกขึ้น เจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นเสมอ เสียงหัวเราะของม้าตัวน้อยดังขึ้นในทุ่งหญ้าแห่งใหม่ พร้อมแสงอาทิตย์ยามเช้าแห่งความหวัง เรื่องเล่านี้ให้ข้อคิดอะไรบ้างคะ ในมุมมองของแม่น้อยคิดว่า ความพยายามและความอดทนสำคัญกว่าความสามารถ ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียนที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ผู้ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ คือผู้ที่รู้จักเอาชนะใจตนเอง ความคิดเห็นของทุกท่านล่ะคะ เป็นอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้อย Story ด้วยนะคะ โดยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ